ในชุดคันธนู WNS Motive FX ตัวนี้นะครับทาง Archery Thai ของเราเนี่ยก็จัดเป็นเซตแพ็กเกจนะครับพร้อมอุปกรณ์สำหรับที่จะนำไปใช้ยิงได้ทันทีเลยนะครับแล้วก็สามารถจะเก็บทุกอย่างเนี่ยใส่ในกระเป๋าได้แบบนี้นะครับเดี๋ยวในวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาลองไล่ให้ดูกันครับว่าในตัวเซตแพ็กเกจตัวนี้มีอุปกรณ์ตัวไหนบ้าง แล้วก็การประกอบการทำทุกอย่างให้มันพร้อมยิงเนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับ สำหรับคันธนูตัวนี้นะครับตัวด้ามก็คือตัว WNS Motive FX นะครับเป็นคันธนูอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี ที่ทำสีแบบ anodize นะครับยกเว้นสีเหลืองสีเหลืองจะเป็น powder coat ส่วนสีอื่นก็จะเป็นสี anodize แบบนี้นะครับความยาวคันจะมีให้เลือก สอง ขนาดครับจะมี ยี่สิบสาม นิ้วกับ ยี่สิบห้า นิ้ว ถ้าสำหรับ ยี่สิบสาม นิ้วเนี่ยก็จะเป็นไซส์สำหรับจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กนะครับหรือว่าน้องๆเด็กๆก็จะเลือกเป็น ยี่สิบสาม นิ้วนะครับส่วนถ้าเป็นคนที่ตัวสูงหน่อยนะครับก็เลือกเป็นตัว ยี่สิบห้า นิ้วแบบนี้ถ้าสำหรับผมแนะนำก็คนที่สูงเกิน หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับก็เลือกเป็นตัว ยี่สิบห้า นิ้ว ใครที่ตัวเล็กกว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า ก็อาจจะเอาเป็นไซส์ ยี่สิบสาม นิ้วก็ได้ครับ สำหรับในส่วนลิ้มที่มากับตัวชุดตัวนี้นะครับจะเป็นของ WNS รุ่น Delta Fiber นะครับตัวนี้ตัวลิ้มจะเป็นวัสดุโฟมแล้วก็ไฟเบอร์กลาสเวลาที่เราเลือกใช้นะครับจะต้องเลือก สอง อย่างก็คือขนาดแล้วก็น้ำหนักดึง ขนาดจะมีให้เลือก สาม ขนาดครับก็คือมี short medium แล้วก็ long วิธีการเลือกง่ายๆก็คือเลือกจากความสูงของผู้ยิงครับโดยขนาด short เนี่ยสำหรับคนที่มีความสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรลงไป medium ก็คือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ใครที่สูงเกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ให้เลือกเป็นขนาด long ครับ พอเลือกขนาดเสร็จแล้วเราต้องเลือกน้ำหนักดึง น้ำหนักดึงก็คือแรงดึงที่เราต้องใช้ออกเวลาที่เราดึงสายธนูออกมานะครับซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับความแข็งของตัวปีกตัวนี้ จะมีให้เลือกตั้งแต่ สิบแปด ปอนด์ ยี่สิบ ปอนด์ ยี่สิบสี่ ปอนด์ แล้วก็ สามสิบ ปอนด์ สำหรับคุณผู้หญิงนะครับหรือว่าน้องๆนะครับก็จะใช้เป็นขนาดประมาณ สิบแปด หรือว่า ยี่สิบ ปอนด์ดึงสบายๆนะครับสำหรับคุณผู้ชายก็อาจจะเลือกเป็นที่ ยี่สิบ ปอนด์หรือว่า ยี่สิบสี่ ปอนด์ส่วนใครที่ต้องการคันธนูหนักๆหน่อยนะครับน้ำหนักดึงสูงๆหน่อยก็อาจจะเลือกเป็นที่ขนาด สามสิบ ปอนด์ก็ได้ครับ ในชุดนะครับก็จะมีลูกธนูให้ทั้งหมด หก ลูกครับจะเป็นลูกธนูคาร์บอนของ วี แอนด์ วี นะครับรุ่น Challenge เป็นลูกธนูที่มาประกอบมาเสร็จเลยนะครับสามารถจะไปใช้งานได้ทันทีนะครับในชุดนี้มี หก ลูกถ้าใครต้องการเพิ่มก็สามารถจะซื้อเพิ่มแยกต่างหากได้นะครับคราวนี้ที่ตัวลูกธนูนะครับลูกธนูเนี่ยมันจะมีขนาดของมันมีเบอร์ของมันที่เราเรียกว่าเป็นความแข็งของลูกธนูนะครับซึ่งต้องเลือกให้สัมพันธ์กับขนาดน้ำหนักดึงของตัวลิ้มที่เราเลือกกับคันธนูนะครับวิธีการเลือกง่ายๆก็คือว่าถ้าสมมุติเราใช้ลิ้มขนาด สิบแปด ปอนด์หรือว่า ยี่สิบ ปอนด์นะครับให้ใช้ลูกขนาดเบอร์ หนึ่งพันสองร้อย ถ้าใครที่เลือกลิ้มขนาด ยี่สิบสี่ ปอนด์นะครับก็ให้เลือกลูกธนูเป็นเบอร์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วก็ใครที่เลือกเบอร์ขนาด สามสิบ ปอนด์นะครับก็ให้เลือกลูกธนูเบอร์ เก้าร้อย ครับ เราก็จะมีศูนย์เล็งตัวนี้มาให้นะครับเป็นศูนย์เล็งของ WNS นะครับรุ่น เอส เจ เอ ห้าสิบ นะครับเป็นศูนย์เล็งที่เราสามารถถอดเก็บแล้วก็ประกอบเข้ากับคันธนูได้ครับคราวนี้เดี๋ยวลองมาดูวิธีการใส่เข้ากับคันธนูครับ เวลาประกอบตัวศูนย์เล็งตรงนี้เข้าไปนะครับเราก็หมุนน็อตตรงนี้ออกมานะครับแล้วก็สไลด์ตัวแท่นศูนย์ตรงนี้เข้าไปนะครับดันเข้ามาตรงนี้ เวลาใส่ล็อกนะครับปกติเราใช้รูที่สองจากตรงปลายนะครับใส่เข้ามาตรงนี้แล้วก็ไขน็อตตัวนี้เข้าไปให้แน่น กดให้แน่นให้อยู่ตรงนี้ครับ ตัวแท่นด้านหน้าตรงนี้นะครับ เราต้องคลายน็อตตัวด้านข้างตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ เพื่อให้เราสามารถจะบีบตัวแกนด้านข้างตรงนี้ เวลาใส่ก็คือเราบีบตรงนี้ไว้นะครับ บีบค้างไว้แล้วก็สไลด์รูดเข้ามาครับ เข้ามาในตำแหน่งที่เราต้องการ ถ้าสมมุติเราจดเลขไว้ว่าเรายิงระยะนี้ศูนย์อยู่ที่เท่าไหร่ เวลาประกอบกลับเข้ามาก็ใส่เข้าที่เดิมได้นะครับ เวลาใส่เข้ามาต้องให้ตัวเฟืองตัวนี้ครับกับตัวร่องของตัวศูนย์เนี่ยมันลงเข้ากันพอดีด้านนี้แบบนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือหมุนน็อตล็อกตัวนี้หมุนเข้าไปให้แน่นครับ อุปกรณ์อีกอย่างนึงที่สำคัญนะครับสำหรับคันธนู recurve ที่มาในชุดนี้ด้วยก็คือตัว plunger ครับ plunger เนี่ยจะเป็นตัวลักษณะที่เป็นหัวสปริงตรงนี้นะครับ หน้าที่ของตัว plunger ตรงนี้คือมันช่วยให้ลูกธนูเนี่ยสามารถจะวิ่งออกไปจากคันได้ตรงขึ้น ให้ลูกธนูเนี่ยออกไปได้เสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับ มันก็จะใส่ไว้ที่ตัวคันธนูเดี๋ยวลองดูวิธีการใส่กันครับ การใส่ plunger ตัวนี้นะครับ เราจะใส่เข้าไปที่ด้านข้างของคันธนูฝั่งนี้นะครับ มันจะมีรูอยู่สองรู เวลาเราใส่เราใส่รูด้านหลังรูตรงนี้นะครับ แล้วก็ไขตัว plunger ตรงนี้เข้าไปให้แน่นนะครับ ไขเข้าไปที่สุดเข้าไปให้แน่นแค่นี้ครับ หมุนเข้าไปที่สุดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์ที่อยู่บนตัวเราบ้างนะครับ อย่างตัวนี้คือตัว arm guard ของ WNS ครับ เป็นตัวที่เราใส่ไว้ที่แขนมือข้างที่เราถือคันธนูนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้สายธนูตีแขนนะครับ เวลาใส่เราก็เพียงแค่สอดแขนเข้าไปนะครับ ในตัวเชือกตรงนี้นะครับ แล้วก็เชือกด้านหลังตรงนี้ครับ เราสามารถจะปรับดึงให้มันแน่นได้เอานิ้วดึงนะครับ รัดให้แน่นปึ๊บตำแหน่งการใส่ที่ถูกต้องนะครับ มันจะต้องอยู่บริเวณกลางแขนช่วงด้านล่างตรงนี้อยู่ตรงกลางท่อนแขนตรงนี้ครับ แบบนี้ครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้เรียกว่า finger tab นะครับ อย่างตัวนี้คือของ WNS รุ่น เอส เอฟ หนึ่งร้อย นะครับ ก็คือเป็นแผ่นหนังใช้รองนิ้วเวลาที่เราดึงสายธนูจะได้ไม่เจ็บนิ้วนะครับ เวลาที่เราใส่ก็เราจะใส่นิ้วกลางนะครับ สอดเข้ามาในรูเชือกตรงนี้ แล้วก็ดึงเชือกตรงนี้ให้แน่น อ่าลักษณะนี้นะครับ ที่ตัวแผ่นรองนิ้วตัวนี้รุ่นนี้นะครับ มันจะมีชิ้นส่วนอีกสองส่วนก็คือจะมีตัวสำหรับเกี่ยวนิ้วก้อย แล้วก็แผ่นสำหรับวางนิ้วโป้งครับเราสามารถจะเกี่ยวนิ้วก้อยไว้ด้านนี้นะครับ แล้วก็นิ้วโป้งเนี่ยจะวางไว้ใต้แผ่นนี้ หรือวางไว้ด้านบนก็ได้ ทั้งสองชิ้นนี้ทั้งตัวนิ้วก้อยแล้วก็นิ้วโป้งนะครับ ถ้าใครที่ไม่ถนัดก็สามารถจะถอดออกได้ครับ อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่จะมาในชุดตัวแพ็กเกจตัวนี้ก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าสายขึ้นคันครับ ตัวนี้เป็นเชือกที่จะใช้สำหรับการขึ้นสายธนูนะครับ เดี๋ยวเราจะลองสอนวิธีการใช้การประกอบคันตัวนี้ให้ดูครับ ตัวลิ้มหรือว่าตัวปีกของคันธนูนะครับสองข้างมันจะไม่เหมือนกันนะครับ มันจะมีตัวที่สำหรับใส่ด้านบนกับใส่ด้านล่าง มันจะมีเขียนอยู่ที่ตัวลิ้มครับ อย่างถ้าเป็นด้านล่างนะครับ จะเขียนว่า lower ส่วนถ้าเป็นลิ้มบนนะครับ จะเขียนว่า upper ครับ เวลาใส่ก็ดูตรงนี้ให้ถูกก่อน การใส่ลิ้มนะครับ เราก็เอาตัวสลักตรงนี้ดูให้ลงกับร่องตรงนี้นะครับ แล้วก็ดันใส่เข้าไปให้สุด เข้าไปตรงนี้เข้ามาแบบนี้นะครับ มันจะยังขยับได้อยู่นิดหน่อยนี่ปกตินะครับ เราดันเข้ามาให้สุดข้างใน แล้วก็แค่นี้ก็เตรียมที่จะใส่สายต่อ สายธนูนะครับ ปลายสองข้างมันจะเป็นลักษณะเป็นห่วงสองข้างที่มีขนาดไม่เท่ากัน จะมีห่วงใหญ่กับห่วงเล็กนะครับ เวลาที่ประกอบเข้ากับคันธนูนะครับ เราจะใส่ห่วงใหญ่ก่อนเสมอนะครับ โดยการใส่ห่วงใหญ่เข้าไปที่ปลายลิ้มด้านบนนะครับ ลิ้มด้านบนนะครับ เราลูดเข้ามา อันนี้คือใส่ด้านบนเข้ามาตรงนี้ครับ ส่วนปลายด้านล่างนะครับ เราก็จะห่วงเล็กเกี่ยวเข้าไปที่ร่องมันตรงนี้ให้เข้าที่ไปเลยนะครับ แล้วสายธนูก็จะต้องพาดไปอยู่ด้านแบบนี้นะครับ ให้โค้งไปกับตามลักษณะของตัวปีกให้เข้าร่องไปแบบนี้ครับสำหรับเชือกตัวสายขึ้นคันตัวนี้นะครับ ปลายสองข้างก็จะหน้าตาไม่เหมือนกันครับ จะมีหัวใหญ่กับหัวเล็กนะครับ เวลาเราใส่อันนี้เราจะเอาหัวใหญ่ใส่ข้างล่างนะครับ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยด้านล่างของคันธนูเนี่ยเราใส่สายธนูเข้าไปเข้าที่แล้ว เราก็ห่วงอันใหญ่ตรงนี้ตัวหัวอันใหญ่นะครับ สวมทับเข้าไป สอดเข้าไปตรงปลายแบบนี้ แล้วก็ดันเข้าไปให้สุดแบบนี้ครับ ส่วนปลายด้านบนนะครับ เราก็จะเอาปลายเชือกที่เป็นหัวขนาดเล็กนะครับ มาสวมเข้าไปที่ปลายตรงนี้ ใส่เข้าไปที่ปลายตรงนี้ครับ แบบนี้ครับ พอเราใส่สายขึ้นคันนะครับ ใส่คันธนูไปแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะทำการขึ้นตัวสายธนูขึ้นไป โดยการเอาเท้านะครับ เหยียบที่เชือกนะครับ เหยียบที่ตัวเชือกแบบนี้ แล้วก็ใช้มือหนึ่งนะครับ ดึงคันธนูขึ้นมา อีกมือหนึ่งเอื้อมลงไปนะครับ แล้วก็เกี่ยวสายเข้าที่ปลาย เข้าห่วงตรงนี้เกี่ยวเข้าที่ปลายตัวลิ้ม แล้วก็ลงช้าๆนะครับ เวลาถอดออกเราก็ทำย้อนกลับนะครับ ดึงขึ้นมาให้เชือกหย่อน แล้วก็ปลดกลับออกมาแค่นี้อ่ะคราวนี้ตอนที่เราขึ้นไปนะครับ พอขึ้นมาสุดเสร็จแล้วนะครับ แบบนี้เราก็ถอดตัวเชือกตัวสายขึ้นคานตัวนี้ออกนะครับปึ๊บ แล้วก็เช็คนะครับว่าทุกอย่างเข้าที่หรือยังนะครับ เราดึงสายมาข้างหลังนิดนึงแบบนี้แล้วปล่อยแบบนี้นะครับอ่าเพื่อเช็คว่าทุกอย่างมันลงล็อกเข้าที่หรือยังนะครับ พอทุกอย่างลงล็อกเข้าที่แล้วแบบนี้ เราก็พร้อมที่จะใส่อุปกรณ์อื่นนะครับ แล้วก็นำไปใช้ยิงได้ครับ